มาดามแป้ง บริจาคเงินส่วนตัว ยี่สิบห้า ล้านบาท ช่วยสมาคมชำระหนี้ก้อนแรกแก่สยามสปอร์ต มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแถลงบริจาคเงินส่วนตัวจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท เพื่อให้สมาคมได้ดำเนินการชำระหนี้บางส่วนตามคำพิพากษาให้แก่บริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัด มหาชน ณ อาคาร เอฟ เอ Thailand เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการบริจาคเงินดังกล่าวได้รับมติเห็นชอบจากสภากรรมการในการประชุมครั้งที่ หก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ทำการโอนเงินเข้าสู่บัญชีหลักของสมาคมวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ยังได้บริจาคเงินส่วนตัวอีกจำนวน ห้า ล้านบาท เพื่อตั้งกองทุนสำหรับสภากรรมการเพื่อวัตถุประสงค์สำหรับการจ่ายเงินค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางในกิจกรรมต่างๆของสมาคมเพื่อลดค่าใช้จ่ายของสมาคมที่ปัจจุบันกำลังขาดสภาพคล่องทางการเงินลงไปโดยบริหารกองทุนภายใต้สภากรรมการสี่ท่าน ดังนี้ หนึ่ง คุณยุทธนาหยิมการุณ อุปนายก สอง คุณเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล กรรมการกลาง สาม ดร.นภัสนันท์ พนินิภา กรรมการกลาง สี่ คุณรวิดา ซอโสธิกุล กรรมการกลางขณะเดียวกัน มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลยังแถลงเปิดแคมเปญคนไทยรักบอลไทยอย่างเป็นทางการเพื่อหารายได้ช่วยสมาคมอีกหนึ่งช่องทางผ่านกิจกรรมต่างๆจากผู้ที่มีอุปการะทุกท่านแบ่งเป็น กิจกรรม หนึ่ง การเปิดรอบการแสดงละครเวทีอันธพาล สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันธพาลเดอะมิวสิคัลรอบวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งขณะนี้มีรายรับแล้วจำนวน สิบห้า ล้านบาทโดยมีเป้าหมายรายได้ สามสิบ ล้านบาท และเงินส่วนนี้จะถูกโอนเข้าบัญชีสมาคมไม่หักต้นทุนใดๆทั้งสิ้น กิจกรรม สอง การจำหน่ายเสื้อรุ่นพิเศษร่วมกับวอริกซ์ในฐานะผู้สนับสนุนหลักของสมาคมโดยจะออกแบบและผลิตเสื้อคนไทยรักบอลไทยรุ่นพิเศษขึ้นโดยต้นทุนการผลิตเป็นของสมาคมขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการออกแบบและดำเนินแผนงานหลังบ้านเพราะจะจำหน่ายผ่านทางเว็บไซต์ของสมาคมและเงินทุกบาทจะโอนเข้าบัญชีสมาคมโดยตรงเช่นกันโดยจะเปิดจำหน่ายในช่วงต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยที่มีโปรแกรมเปิดบ้านอุ่นเครื่องพบกับอินเดียวันที่ สี่ มิถุนายน และวันที่ สิบ มิถุนายนไปเยือนเติร์กเมนิสถานในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ สอง พร้อมยืนยันว่าราคาที่คิดไว้ไม่สูงและจะแถลงข่าวให้ทราบอีกครั้งเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว กิจกรรม สาม ทีมชาติไทยรถโชว์ทั่วประเทศฟุตบอลนัดพิเศษ สี่ ภาคโดยฝ่ายจัดการแข่งขันของสมาคมปักเป้าหมายเป็นรถโชว์ สี่ จังหวัดกรุงเทพมหานครสงขลาเชียงใหม่และนครราชสีมา แพลนเป็นทีม all star ทีมชาติไทยพบ all star อินฟลูเอนเซอร์และอดีตนักเตะในพื้นที่จังหวัดนั้นๆ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดด้านหน้ากิจกรรม ซี เอส อาร์ ร่วมกับพื้นที่สมาคมและช่องทางการจำหน่ายขอแถลงให้ท่านทราบหลังการวางแผนทุกด้านสมบูรณ์แล้วอีกครั้ง กิจกรรม สี่ การระดมทุนรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาต่อสมาคมโดยสมาคมได้เปิดบัญชีใหม่ขึ้นมาใหม่เพื่อรับการระดมทุนจากพี่น้องประชาชนที่อยากช่วยสมาคมจะกี่บาทก็ถือเป็นน้ำใจจากคนที่รักในฟุตบอลไทยและขณะนี้สมาคมได้ยื่นเรื่องขอเรียรายกับกรมการปกครองตามกระบวนการเพื่อให้เกิดความถูกต้องตามกฎหมายหากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ ขณะที่ความคืบหน้าด้านคดีความและการดำเนินการนั้นขั้นตอนต่อไปสมาคมและสยามสปอร์ตจะพูดคุยไกล่เกลี่ยเกี่ยวกับยอดหนี้ตามคำพิพากษาที่เหลือร่วมกันอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแถลงข่าวทั้งหมดนี้นับเป็นการแสดงถึงความจริงใจของสมาคมโดยการบริหารงานของมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมและสภากรรมการในชุดปัจจุบันที่พยายามทุกด้านเพื่อเร่งแก้ปัญหาหนี้สินนี้โดยเร็วมิให้กระทบต่อการบริหารงานของทีมชาติไทยทุกชุดรวมถึงฟุตบอลลีกอาชีพของไทยในทุกระดับ